เย้ถึง1,000 sub แล้วนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามผมและเข้ามาดูในคลิป Supreme Duelist Stickman ด้วยกันนะครับซึ่งผมลงไปแค่ 2 คลิปนี้มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ผู้ติดตามถึง1,000แล้วครับอย่างน้อยพี่ต้องโชว์หน้าตัวเองหรือไม่ก็ทำ Q&A นะครับยังนะครับเพราะผมจะมาทำตามสัญญาของทุกคนก่อนนะครับโดยทุกคนก็น่าจะจำได้นะครับผมเคยลงโพสให้ทุกคนโหวตนะครับโดยมันก็จะมี 2 อาวุธนะครับนั่นคือ Grapple หรือว่า Sniper นะครับซึ่งผมโหวตมาแตกต่างสิ้นเชิงเลยนะครับ800 กว่าคนด้วย ซึ่งทุกคนก็น่าจะคาดเดากันได้แล้วแหละว่าผมจะมาทำคลิปประวัติอะไรกันแน่ ซึ่งอาวุธนี้นะครับเป็นอาวุธตำนานเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Grapple Grapple นะครับเคยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเรียกได้เลยว่ามีมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วล่ะครับแต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าแต่ละอาวุธเนี่ยมันจะมีความสามารถหรือว่ามันจะมีบั๊กที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยอาวุธนี้เนี่ยผมลองไปดูใน 2018 นะครับซึ่งบั๊กมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยนะครับแต่ผมใช้ทีนี้แทบจะใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับคือใช้ไม่คล่องเลยในเวอร์ชัน 2018 เนี่ยแต่ผมก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยครับสำหรับใครที่โหวต Sniper แต่รอบนี้ไม่ชนะครับ Grapple ได้ชนะไปรอบนี้นะครับแต่ไงผมก็จะมีผลโหวตให้ทุกคนอีกเยอะแยะมากมายครับหลังจากที่ผมลงคลิปนี้เสร็จแล้วนะแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Grapple หรือชื่อภาษาบ้านของเราตะขอเกี่ยว เป็นอาวุธที่มีตะขอติดอยู่กับเชือก โดยผมจะเรียกว่าโซ่ครับ เพราะว่าเส้นมันดูเหมือนโซ่มากๆเลยครับ โดยความสามารถทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันสามารถโยนได้หรือว่าสามารถปล่อยตะขอได้ครับ แล้วถ้ามันแตะอะไรก็ตามนะครับ มันจะพาเราพุ่งไปยังจุดนั้นที่เราแตะได้นะครับ โดยตะขอหนึ่งอันนะครับ มันก็จะสามารถที่จะเกี่ยวหรือว่ายึดวัตถุบางส่วนนะครับ Grapple นะครับเป็นอาวุธที่ใช้ค่อนข้างยากครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ถ้าเราสามารถแตะโดนศัตรูได้ โดย Grapple นะครับมันจะมีความสามารถพิเศษความสามารถหนึ่งครับ คือถ้าเราอยู่ระยะใกล้พอที่จะสามารถโจมตีศัตรูได้เนี่ยเราแค่กดสแปมครับ คือเรียกได้เลยว่าอาวุธนี้คือควรจะสแปมจริงๆ ถ้าเราจะฆ่าศัตรูได้ภายในทีเดียวนะ คือถ้าเรายิ่งสแปมเร็วเท่าไหร่ครับ damage ที่ทำได้ก็จะยิ่งต่อเนื่องมากขึ้นไปอีกนะครับคือเรียกได้เลยว่าแป๊บเดียวก็สามารถฆ่าศัตรูได้เลยครับ นี่แหละคือข้อมูลหลักนะ แล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับ hitbox นะครับว่าเราสามารถอยู่ใกล้แค่ไหน เราไม่ควรที่จะเล็งแบบไร้จุดหมาย นั่นหมายถึงว่าเราไม่ควรที่จะเล็งแบบมั่วซั่วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะ มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อถ้าเราอยู่ใกล้พอนะครับ โดยอาวุธนี้นะครับมันก็จะคล้ายกับอาวุธของสไปเดอร์แมนมากๆที่สไปเดอร์แมนจะยิงแรงเราสามารถโหนใยได้นะครับ ซึ่งอีกหน่อยบ้านเราคงจะเรียกตัวเองว่าเป็นสไปเดอร์แมนแล้วล่ะครับ ถ้าใช้อาวุธนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติของมันกันเลยดีกว่าว่ามันเคยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรบ้าง กลับไปที่ 2018 เหมือนเดิมครับใน 2018 นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีชื่อที่ต่างออกไปนะครับ ซึ่งผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ ผมก็จะอ่านมั่วๆไปเลยว่ามันชื่อว่า Grapnel แล้วกันนะ โดยความสามารถนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนที่ปัจจุบันนี่แหละครับ ต่างตรงที่ว่ามันจะมีบั๊กหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราปล่อยตะขอนะครับ มันจะไม่ย้อยเหมือนในปัจจุบันนี้ครับ คือเรียกได้เลยว่าเหมือนกระสุนปืนเลยแหละครับ แล้วมันจะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ หรือว่ามันจะมีอีกบั๊กหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทิศทางนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราอยากจะยิงตรงนั้นเนี่ย แต่มันกลับไปยิงตรงข้ามครับ นั่นก็หมายถึงว่ามันมาตามทิศทางที่เราต้องการที่จะยิงไม่ทันครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะ โมเดลดีไซน์แรกๆครับตะขอเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับนี่คือจักรวาลของ Denon Brothers หรือว่าจักรวาลของ Supreme Duelist Stickman เพราะฉะนั้นสีของอาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยยังมันก็ต้องมีแต่สีฟ้ากับสีเหลืองอยู่แล้ว อ๋อแล้วผมลืมอีกบั๊กนึงครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราปล่อยตะขอครับแต่เรากลับพุ่งเข้าไปไม่สำเร็จนะครับทุกคนก็จะเห็นตามนี้เลยครับมันก็จะติดอยู่อย่างนั้นแหละครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากเราขยับตัวไม่ได้ครับแต่มันก็ติดอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะแพ้แบบนี้เพราะฉะนั้นเราไปที่ 2019 กันเลยดีกว่า มาที่ 2019 นะครับ ในปีนั้นเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเริ่มรู้จัก Supreme Duelist Stickman กันแล้วล่ะ โดยมันก็ยังมีชื่อว่า Grapnel เหมือนเดิมครับ แต่ผมจะเรียกว่า Grapple ก็แล้วกันนะ โดยโมเดลมันก็จะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แต่ว่าเขาได้ทำการปรับปรุงความสามารถหรือว่าปรับปรุงทิศทางให้มันเล็งองศาที่เราต้องการที่จะเล็งนะครับ โดยในปี 2019 ครับเขาแก้ไขบั๊กรอบนี้มาให้ดีมากเลยครับ จะเห็นได้เลยว่าความสามารถเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับปัจจุบันนี้แล้วครับ แต่มันก็ยังมีบั๊กนี้อยู่นะครับ ทุกคนจะเห็นได้เลย แล้วปีนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของความเก่งหรือว่าความโกงของ Grapple ใน 2021 นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโมเดลครั้งใหญ่นะครับ โดยโมเดลครับมันก็จะเหมือนกับทุกๆวันนี้หรือว่าเหมือนกับปัจจุบันนี้มากเลยครับ แล้วเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Grapple แทนนะครับ โดยความสามารถนะครับมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คือเราก็ไม่ต้องพูดถึงความสามารถอยู่แล้ว เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ได้อัปเดตหรือว่าไม่ได้ buff อาวุธนี้เข้ามาครับเพราะอาวุธนี้ก็เป็นอาวุธที่โกงที่สุดอยู่แล้ว แต่ 2021 นะครับมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยถ้าเราปล่อยตะขอเนี่ยแล้วมันจับไปที่จุดไหนสำเร็จนะครับ มันก็จะทำการพุ่งตัวเรานะครับ คือมันไม่แปลกใช่ไหมครับ แต่ว่าใน 2021 เนี่ยพอเราพุ่งทีนี้มันพุ่งค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ พุ่งเร็วกว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างมากเลยแหละ ซึ่งก็ค่อนข้างโกงครับค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยล่ะ ซึ่งก็น่าเสียดายครับที่ปัจจุบันนี้เขาแก้ไขหรือว่า nerf ให้มันพุ่งค่อนข้างช้าลงครับ หรือว่าไม่ค่อยเร็วเท่า 2021 นะครับ แต่มันก็ดีอยู่ระดับหนึ่งแหละสำหรับใครที่ตั้งตัวไม่ทันนะครับ ถ้าเราพุ่งไปผิดที่แล้วนะโดยเราไปที่ 2022 กันเลยดีกว่า ผมลืมบอกไปนะว่า 2022 เนี่ยเขาก็เพิ่งปล่อย 2022 Edition ไปนะครับ ซึ่งเราไปที่ 2022 ก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์สำหรับทุกๆคนนะครับว่าความเร็วในการพุ่งเนี่ยมันถูกแก้ไขมาตั้งแต่ตอนไหน ซึ่งเราไปดูกันเลยดีกว่า ใน 2022 ครับมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากครับ โดยโมเดลมันก็จะไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงมาแล้วครับตั้งแต่ปัจจุบันนี้แล้วนะ ส่วนความสามารถนะครับมันก็ถูก nerf ไปนิดหน่อยครับตรงที่ว่าเราจะไม่สามารถพุ่งได้เร็วขึ้นเหมือน 2021 Edition นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครบางคนนะครับที่ตั้งตัวไม่ทันแล้วนะ ผมก็เคยบอกไปแล้วนะ แต่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่ 2021 ถึง 2022 Edition นะครับเราจะสามารถปรับ damage ได้ครับถึง0ก็ยังว่าได้ครับ คือเราสามารถตีศัตรูเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่ปัจจุบันนี้เขาปรับให้ damage ให้เหลือ1ครับ ซึ่ง damage 1มันก็คือแรงอยู่แล้วครับคือมันคือแรงมากอยู่แล้วครับ ผมก็เลยกะคำนวณไม่ถูกนะครับว่ามันจะทำ damage แรงกันแค่ไหน เพราะแค่1 damage เนี่ยผมก็คำนวณไม่เป็นหรือว่าคำนวณยากอยู่แล้วครับว่า damage เนี่ยมันแรงเท่าไหน แต่เราก็ไม่ต้องพูดถึงความสามารถของปัจจุบันแล้วครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการอัปเดตแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้น 2024 เนี่ยก็เรียกได้เลยว่าความสามารถยังคงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า Grapple เนี่ยเป็นอาวุธที่โกงที่สุดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับ แต่หลังจากอาวุธมาเยอะขึ้นนะครับก็เรียกได้เลยว่ามันอาจจะมีอาวุธที่เก่งกว่า Grapple อยู่เสมอครับ โดนรองเท้าบูทสอยเข้าไปไม่กี่ทีก็ตายแล้วล่ะครับ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับว่าทำไมบางอาวุธถึงเก่งกว่า Grapple ครับ คือทุกคนเข้าใจความหมายกันนะครับว่าความโกง ความเก่ง ความโหดล้วนมีความหมายไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีบางอาวุธที่มักจะเก่งกว่า Grapple อยู่เสมอ แต่ถ้าเรื่องถึงความโกงยังไง Grapple ก็เก่งที่สุดอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง แต่ความโหดนี่สิครับทุกคนก็ต้องพยายามคาดเดากันให้ได้ครับว่ามันคืออาวุธอะไรอันนี้คือผมจะไม่ spoil คือผมจะไม่บอกกันนะ คือ Grapple นะครับมันจะมีความสามารถที่แตกต่างจากอาวุธอื่นๆเลยแหละครับ เพราะโดยความที่ว่า Grapple เนี่ยเป็นอาวุธเดียวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างตลกมากนะครับ คือผมไม่ได้หมายถึงว่าตลกแบบ damage น้อยนะ คือตลกแบบสามารถฆ่าศัตรูได้เพียงไม่กี่วินะครับ ถ้าเราสแปม ได้ perfect พอดีนะครับคือแบบเป็นอาวุธเดียวที่ทำ damage ได้แรงที่สุดแล้วล่ะถ้าเราสแปมแล้วนะแล้วถ้าเรื่องเอาตัวรอดนะครับก็ต้องยกให้ Grapple เหมือนกันนะครับถ้าเราเล็งถูกที่จะสามารถเอาตัวรอดหรือว่าจะสามารถหนีได้นะครับแต่ถ้าเราเล็งผิดนะครับก็เรียกได้เลยว่าเราอาจจะสามารถตายได้เร็วกว่าอาวุธไหนๆเลยแหละครับเพราะด้วยความที่ว่าหลังเราปล่อยตะขอครับระหว่างที่มันกำลังทำงานอยู่เนี่ยมันจะไม่มี hitbox ไหนช่วยเราในการป้องกันได้เลยครับคือเรียกได้เลยว่าเปราะบางเลยแหละครับคือไม่สามารถทำอะไรได้เลยระหว่างที่ตะขอเรากำลังทำงานอยู่นะครับแล้วเราไปที่การต่อสู้ของ Grapple กันเลยดีกว่าถึงแม้ว่าในวิดีโอมันจะค่อนข้างไร้สาระหน่อยครับเพราะว่า Grapple ผมแพ้ยับเลย ก็จบเช่นเคยครับสำหรับ Supreme Duelist Stickman นะครับมันก็จะมีการพัฒนาไม่เหมือนกันหรือว่าแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีอัปเดตโมเดลนู่นนี่นั่นวัตถุบ้ามามากมายครับแต่จากการที่ผมไปดูคอมเมนต์นะครับก็เรียกได้ว่ามีคนขอกันเยอะมาเหมือนกันนะในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาโพสต์เปิดโหวตให้ทุกคนโหวตไปเลยดีกว่าว่าจะเอาอาวุธไหนครับโดยผมก็จะตั้ง choice ที่ค่อนข้างแฟร์หน่อยครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำประวัติอาวุธนั้นนะครับโดยผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ